สุดท้ายเลยเรื่อง AppzMenu นะครับ แพลตฟอร์มสุดยอดของเรา AppzMenu
แอป Utility นั่นเอง
ก็บอกว่าวันนี้ โชว์เรื่อง
Convert
convert from drawing
ครับ
คืออะไรอ่ะ
อย่างแรกครับ ต้องมี Account ก่อนครับพี่
อ่า
เว็บนี้เลยครับพี่
อ่าฮะ
www.appzmenu.com นะครับ
อ่า
ก็สามารถสมัครด้วยอาจจะ create use เองนะครับ หรือจะเป็น Facebook Google ได้หมดนะครับ
อืมอืม
พอ create เสร็จแล้วนะครับ จะโหลดนะครับ utility นะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ
Windows version
ใช่ครับเราโหลดมานะครับ
ครับ
ก็จะได้มา 1 แอปนะครับ คือแอปตัวนี้นะครับแอป Utility ตัวนี้
อืมจะอยู่บนหน้าจอ
เสร็จแล้ว เราก็ใช้ล็อกอินที่เรา create เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
กดล็อกอินเข้าไปนะครับ ตัวเมื่อสักครู่นะครับที่เราพูดถึงกันนะครับ จะอยู่ในส่วนของตัว Drawing นะครับ ชื่อว่า Convert from Drawing
ครับ
ถ้าเมื่อกดแบบนี้แล้วนะครับ จะมีคำว่า install ข้างล่างนะครับด้านล่าง
แต่ว่า resolution ไม่พอ
ครับผมโหลดมาแล้วครับ อยู่ในหน้าของดาวน์โหลดนะครับ
อ่า โอเค
คลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้ครับก็คือเขาสามารถ convert ไฟล์นะครับ ที่เป็น drawing ของเรานะครับ ได้หลายนามสกุลเลย
ครับ
นะครับ ผมอาจจะกดเคลียร์ออกก่อนนะครับ ก็คือ unlock ก็คือเคลียร์ทั้งช่องก่อน
ครับ
เสร็จแล้วนะครับ ผมเลือกอยากจะได้แค่เป็นตัวในส่วนของตัว e-drawing
อ่าฮะ
อาจจะเป็นรูปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
DXF อีกสักตัวได้ไหม
ได้ครับได้
เฮ้ยจริงอ่ะ
DXF ได้ครับ
นี่หมายถึงว่ายังไงไม่เคยใช้จริงต้องบอกตามตรง
ครับ
convert from drawing
นะครับ
คือเอา drawing ที่เราเปิดอยู่เนี่ยไปเป็น
ใช่ครับ
หลายๆ format แล้ว
คือเอาจากโฟลเดอร์ครับพี่ตัวเนี้ย
เอาจากโฟลเดอร์
ครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงครับ ในโฟลเดอร์นั้นต้องมี part กับ drawing นั้นอยู่ด้วย
โอเค
นะครับ ผมก็เลือกเลยครับ select folder to convert ผมมีไว้ชื่อว่าจิรวัตรนะครับแล้วผมเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าผมรักไก่
อ่า ว่าในนั้นมีอะไร
นะครับโฟลเดอร์จิรวัตรผมก็มีแค่ solidworks 2019อ๋องนะครับ2ตัว
part เป็น part กับ
มีแค่
drawing
ใช่ครับ
โอเค
ผมก็เลือกเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
มันฟ้องว่าเจอหนึ่ง drawing
ครับผมกด
โอเค
เจ็ดไป
เอาเสร็จปุ๊บได้เลยเหรอ
ทำอยู่ไหม ยังครับพี่แต่ถ้าทำเสร็จแล้วต้องมีแท็บดาวน์โหลดนะครับ
อ๋อเมื่อกี้เขาเปิดขึ้นมา
นี่เสร็จแล้วครับพี่มีคำว่า
สุดยอด
finish นะครับเตือนด้วยนะครับ
สุดยอด
เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ
อ่า
กลับมาดูที่ตัวชื่อนี้ผมมาแล้วครับสามนามสกุลที่เลือกเมื่อสักครู่นี้ DXF นะครับ
อ่า
JPEG นะครับ หรือว่าจะเป็น e-drawing
อ่าฮะโอเคเจ๋งเลย
นะครับเราเปิดให้ดูนิดนึง
คือ คิดไงว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้ไม่มี Apps Utility
ครับ
เราต้อง save as เอง
เสียเวลากด Save As
ทีละไฟล์ทีละไฟล์ถูกปะ
แต่ละนามสกุลแต่ละนามสกุล Save As เองนะครับ
ถูกต้องถูกต้องเออเจ๋งดี อ่ะโอเค อย่าลืมนะครับ เอาไปใช้กันเพราะว่ามันฟรี
มันฟรีครับ
มันดีและมันฟรีนะครับ ประเด็นคือตรงนั้น
มีให้เลือกหลากหลายนะครับ อย่างที่ผมโหลดมาก็จะมีทั้งสปริงมีทั้งตัว Convert Scoop Feed ก็มีนะครับ
ถ้าเราดูในหน้า browse เนี่ยเต็มเลย
ใช่ครับใช่ครับพี่นี่ครับ
ใช่ไหม เยอะเยอะมาก ดาวน์โหลดไปใช้กัน
นะครับ
ง่ายๆ เพียงแค่เลือกแล้วก็ run เอ้ยก็เรียกอะไร install
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่ที่แท็บดาวน์โหลดก็คือเราดาวน์โหลดมาไว้เครื่องเราแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ appzmenu พัฒนาทุกวัน
ครับ
นะครับ ถ้ามันมีการอัปเดตให้ดูที่ช่องอัปเดต
ครับ
เอ้ยที่ไม่ใช่ที่ช่องที่แท็บอัปเดตจะมีใหม่ขึ้นมาแล้วก็คลิกแล้วอัปเดตแค่นั้น
ครับผม
โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดไปใช้กัน
ครับผม
เนาะ อ่ะโอเค วันนี้ 5 หัวข้อของ